เอาแม่ เอาแม่ พุ่น พุ่น ขึ้นถนน ขึ้นถนน พุ่น ไปหาแล้วพุ่น <laughs> ว้า โอ้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกท่าน ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ลงทงครับ
สวัสดีค่ะ หากบหาเขียด
<laughs> ตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง
สองโต
อีพ่อ
ได้ตัวหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวบ่ทัน
แม่นครับ เฮ้ย เข้ามาอีกแล้ว เว้ย จุดสลบตัวนั้น
นี่
นั่นครับ โอ้ ตัวงามครับพี่น้อง
เขาหู
ตัวสวยๆ ทอดกรอบ
ทอดตำปูน
ทอดกระเทียมพริกไทยกระแซ่บเด้อพี่น้อง สองแต้มแล้ว นี่นี่นี่ มึงนี่กันนะนี่ นี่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 
เจียวผักกาม
นี่ไหม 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 นี่ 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 นั่นแหละ นั่นแหละ
เมื่อกี้มันมี
ขุดในฮูหนู เพราะว่าฮูหนูก็มีเลย
แม่น
แม่นครับ มันเข้าตัว เพราะว่าอากาศมันร้อน
ขุดในฮูหนูที่ฮูเปิดนะ
อากาศมันร้อนแล้วเขียดมันไปหลบซ่อนนะ นี่บ่
บ่ฮู้ บ่ทันแน่
นะ
หูยังไปอยู่
ดินคือแข็งแต่ไงทวนๆ เลย
โอ้ นั่นนั่นอีหยังอ่ะ
แม่นบ่
อีหยังดีๆ โอ้ นั่นนั่น
ได้ยังอ่ะ อีหยัง
เขียด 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 เขียด
ที่ เออ แนมให้ดีๆ เด้อ หาแนวอื่น อย่าจก อย่าจก
งัดข้างบนเลยมันยัง
ว้าย ออกมาแล้วพี่น้อง จักตัว
สอง
นะ
ปุ๊บ
กบน้ำบ่
บ่ เขียดจ้า
เขียดครับ ห้วย หม่องแรกคือม่วนแต่พี่น้อง
หม่อง มีกองเขียด
ครับ หม่องแรกแหกหมานนี่ก็มาเลยเด้นี่ ความม่วนนี่
อู้นั่น
นั่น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 
หมานคัก ก็ต้องเรียนไปกุ้งกล่อง
นี่
ให้บ่รู้จักหากินเนาะ
นี่
นั่น
สองครับ
เอ้ย
ค่ะ ตัวงามๆ
บ่ได้เถงเขาไปในหูนี่เองบ่จังบ่อยู่น้ำเพื่อ
ก็เขาหลบเด้
หลบในหู
ครับ แม่น อากาศร้อน เย็นได้จักมื้อนี่ สองสามมื้อ แต่ว่าเมฆเริ่มไปแล้วเด้พี่น้องมื้อนี้
ความเย็นไปแล้วนี่
นี่งามบ่ ฟ้าลายนี่ เห็ดปวกออกแล้วแหม เห็ด
เห็ดปวกเลยสิออก
เห็ดบด
เพิ่นว่าฟ้าลายเห็ดออกพะนะว่า
มือดีนำนะ ทั้งงานแต่งงานหยังก็หลาย
เออ นี่ครับ
เบิ่งอันนี้เป็นหยัง เบิ่งฟ้ามันลายต่าง บอกอยู่เด้อ
หาลุ้นกันครับพี่น้อง
เห็นหูติ
ใส่
ไหนหู
ใส่
บักหอยเน่า มันเป็นลักษณะคือหู
มันเป็นหูไปอยู่
ไหน
เนี่ย เธอเฮ็ดจั่งใดจั่งฮูหายนี่
มันตัน มันตัน พี่
บ่ตันเด้
พี่ ไหน นี่นะ ฮูอยู่ในกองขี้ดินแกนๆ พี่
น่ะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
มันคือหน่วยมีเนาะ เห็นไหม
มันสิอยู่อยู่ติจังซั่น มันแน่เลยเนาะ
นี่ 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 ลุ้นกันครับ โดดออกกันแล่นเอามือมาซาวคุบซอยกันเด้อพี่น้อง
บ่มี
หาบ่มีครับ เอา หาไปเรื่อยๆ แดดเริ่มออกแล้ว
นี่มองนี่ นี่ นี่
อ่ะ ได้แล้วครับพี่น้อง ตัวสวยๆ
ตัวตรงๆ เข้าฮูหนูอ่ะ
ห่วย อย่าว่าถ้าเข้าฮูหนูเถอะ
เข้าฮูหนูนี่ หนูซิ่ง ว่าแม่นหนู
จีเอ้ย ว่าแม่นหนู หนูใหญ่ เขานั่นโจกออกยากนี่นั่น ออกยัง พอยัง
เห็น เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ฮูโกนจกคุณเลยเด้อ ฮูโกนนั่น
จ้า
ครับผม
เป็นฮูหนูซิ่งนั่น หลาย
นี่ แต่ว่าหันขุดแล้วก็ถมนำเด้อพี่น้อง เพราะว่า
อ๋อ
เฮาต้องเบิ่งหม่องงัวนำ
ขุดบ่เลิกจังซี่นะ นี่
แม่นครับ นี่ ถ้าขุดแล้วเฮาก็ถม
โต กำลังหมก เขียด
เขียดโม่ครับ
เห็นตอนนั้นเราบอกอยู่
อ๋อ ครับ
นี่เขียดเนาะ
กันฮูโกนขุดเลยซั่น มีเขียดเขา
ลุ้นกันพี่น้อง
โอ้ย เจ้า เจ้า
อีหยังล่ะ
โอ้ย หนูซิ่งตา
หน้าหนูซิ่งตาสวดพะนะ
หนูซิ่งเอา หนูเอาบ่
ทันบ่ หันบ่ทันนี่เอายากเด้ครับ
เฟืองมันนี่
ดินแตกเขิบดอกเฟืองแบบนี้นี่หายากยาก
ดูดิ ดูดิ เขา
แม่น หาย
เอาคือ
เป็นจังได อย่าบอกนะว่าหลุดมือ
บ่ ตัวใหม่
ตัวใหม่ติ
เออ
ดูอยู่ นั่น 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 โอ้ย ระวังคมเสียม เขียดโม่ เอาตัวที่สองครับพี่น้อง รุ่นกัน นั่น ที่ใส่ตัวเขียดคือบ่เห็นเลยนี่
เขียดหน่อย
โอ้เขียดน้อย
เขียดที่เขาตุ่มๆเนี่ย เอามาคุกถือเนาะ
เว้ยพวกผมกับมกใส่ข้าวเบื่อแล้วพี่น้องมกเป็นตัวเขียดน้อย ได้ไปแล้วไปขังไว้ก่อน จักมือสองมือ นั่นแหละครับมันนี่สุดยอดเลยมกใส่ต้นหอม ปั๊บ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 
อะไรอ่ะ
นั่น อยู่คอมือเธอล่ะหันอยู่หันบ่อยู่คือรอดดากไปเลย
อุ๊ย
นั่นรอดดากอีหลี
เว้ย
ว้ายตบดังตับเลย
อ้าวว่าย
คูบแม่ว้าอาปากเซเว
โตตรง
ตัวใหญ่ครับ สิใหญ่ส่ำใด
เต้นเวียนมาหาหม่อง
สิใหญ่ส่ำใดอันพ่อแยกนี่
ต้องบีบแยกนี่
จอดบ่แม่นเบรก ครับจอดกระทันหันเลย คักก็เบรกอีก มึงพลบินไหมเฮ้ย เห็นเฮาเคลียร์ไหม ฉลาดบ่นก
เยี่ยมมาก ผลผล หาอีหลีดอีโจ
ปั๊บ ลุ้นกันครับได้แล้วพี่น้อง ใส่สวยใส่งามอันนั้นนะปั๊บ สองครับ เก่ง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  หอมแก้มจักบาทนั่นลูก
ผมบอกว่า
ลืมว่า เอาลุ้นกันครับพี่น้อง
แบบที่อยู่ ขาวจั่วเลย โคตรไหวอะ
ตัวใหญ่ครับ งาม เอามือว่างลงงุ้มลงแบบนิ่มนวล แม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่ นั่นนั่นนั่น เฮ้ย
กูไม่ใช่
ใส่สวยๆครับพี่น้องเขียดอีโม อุ้ยพูดเฮ้ยอีกตัวหนึ่งโดดเขากวางไงคือเก่า เขียดอีโม
เสียเสียวเลย
ตัวนี้ละว่างสั้น
โอ้
ลบขึ้นนั่นปลายเสียมมันละ โดดเขามองปลายเสียม
เสียหลักเลย
นั่น กรน <laughs> ลงหลุมอีปู
หลุมตีนงัวค่ะค่ะ
น่ะ ตีนงัวหน่อยนะ
เมื่อวานหนาวหนาวมื้อนี้ร้อน
เท้าวัว กาด เมฆเพิ่นออกแล้วเด้เมฆฝน
เมื่อหนาวฝนตกทางอื่นแห้งเด้
กลุ่มฝนแมนกลุ่มเมฆฝนเพิ่นไปแล้วครับ
บ้านเขาเจอบ่ตกมองนี้ก็บ่ตก
ไปแล้วมื้อนี้ก็คือว่านี่ท้องฟ้าแจ่มใสครับแดดร้อน เย็นสบาย
แดดร้อนปกติแล้วเนี่ย
<laughs> เห็นบ่
เขากล้องเครื่อง ดีดในเครื่อง ดีดอยู่ตับตับตับอยู่
นั่นเด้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  นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น ท่านบ่พี่น้องถ้าลุ้นกันครับ สิท่านบ่ นั่นนั่นนั่นอ้าวกุ้มเอาแล้วกุ้มเอาแล้ว กุ้มเอาแล้ว
มันจะดีดขี้ดินอยู่เน็ตเน็ตอยู่ ไอ้ตัวหนา บ้านกบ เบิ่ง ใกล้คือกบเลยแม่ กบเนาะ หมอบอยู่
ขาวนวล
เป็นไง
ง่ายๆครับเฉียดหมูเฉียดหมู ตัวนี้นี่นั่นนั่นนั่น
อู้
อู้
เป็นตำมือเลย
อู้
กาเสียดเกียดทิ้งนี่นะ
โอ้ ยเอา จับแบบนิ่มนวลครับ
อันนี้น่าสงสัยไอ้กบเท่ๆ
ไป ว้ายแม่นอีหลี
นี่นั่น
แม่น
นั่น นั่นฮ่า
แม่นว้า
ถูก
วิดวิว
เดี๋ยวเตรียมไปก่อนเขาไว้เขา
พอคือสิบ่รู้เรื่องเนาะพี่น้องดินมันแข็งแล้ว
เอาถูกเสย ไงถวนทวน
ขอบคุณครับ
จนว่ายายแมงมุม
แม่น
แต่อยู่ได้นี่
อยู่เหรอเนาะ
ให้ท้าวอน
อุ้ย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 
โอ้
นั่นเห็นโตแล้วครับ
โอ้
นั่นเอามาให้เบิ่งเอามาให้เบิ่ง
โอ้ นี่
บ่สามารถจัดฉากได้ดอกนี่ครับห้อยเพิ่นชัดเจนอ่ะ กบเท้านี่ละพี่น้อง เอาจับเอาเลยครับ
เหนียว
จับขึ้นมา
เต็มเลยกุบเท้า
น่านกบเท้าครับ
ตัวงามๆเลย
นี่ใส่ปนครับ
ลูกกบ เอาตรงขึ้นมาแล้ว ว้าว
นาน
โอโปเล
ครับมันจะมีแนวแสบอีกอยู่พี่น้องสำหรับมือนี้ เราจะพาไปเอาอยู่
เดี๋ยวฮอด
พักกินน้ำก่อน มันห่อนดีๆเด้ ได้อยู่นั่น ปนได้ถั่วบักอย่างไงเลยที่นั่น
ได้เลย
อิ่มได้หมดเฮือนเลย
นี่เบิดเหือนยังเบิดเหือนบ่กิน
นะ
กินแต่เขาผู้เดียว
บ้า น้ำนี่แข็งมาดินี่พี่น้อง ฟิตมาดินี่
เออ ให้กบ ไงเขาเปิดเบรกออก เขาดันออกมา
ออกแล้ว เขียดดิโม
โอ้ไงขี้หมูใหญ่
ครับ
อู้ ไงขี้หมูใหญ่